เค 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 ดีขึ้นแล้วบ่ไม่สบายนั่น ผมบ่ได้บ่สบาย ผมแค่พักผ่อนน้อยซื่อ เจตาฮักเคตาแพงอ๋อบ่แพงครับบ่แพงครับ บ่แพงบ่แพง ถ้ารู้จักกันก็ลดราคาให้ได้ น่ารักฮักแล้วล่ะพะนะเว้าแล้วเด้อเว้าแล้วได้ เว้าแล้วเด้อ บ่ฮักแจ้งตำรวจเด้อ เสียงเปลี่ยน เออ มันก็เปลี่ยนเป็นธรรมดา สิ่งที่เปลี่ยน คือสิ่งตรงมาจากหัวใจ ยิ่งเสียงแผ่วเบาสักเท่าไหร่ ความรักคงแผ่วลงเท่านั้น ฮักคือเก่านั่นล่ะ แจ๋ว จ้าจ้าหยังจ้าหยัง หวัดดีครับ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  จ้าหยังก่อน จ้ามันจะทิ้งจ้ามันจะทิ้งจ้ามันจะทิ้งจ้าบ่ แป๊บหนึ่งผมไปเอาโทรศัพท์ก่อนเอามันมันบอกรหัสผมมาไปนี่ หวัดดีครับพ่อรอนหวัดดีครับมาโดดไปมาแต่มาครับหาแต่มา มาเลยทาเบิ่งบอลซื่อๆนี่แหละ ปาดนอนเว้าซื่อก็มีคนเบิ่งเอ้ามาฝอยนำกันแหม บอลจักทุ่มบอลมันเตะทุ่มครึ่ง บอลมันเตะทุ่มครึ่ง หวัดดีสลายยังไม่ได้กลับบ้านอีกเดะยังครับยังยังพรุ่งนี้จะไป งานกฐินบ่แม่นบ่เจมันอยู่ในไหนบ่ น่าจะเป็นงานกฐินครับอยู่แถวหนองหาน อยู่หยังวะปิยฉัตรอยู่ไหนครับ ก็สิอยู่กรุงเทพพู้นตั่วอยู่ไหนอยู่บ้านเจครับอยู่บ้านเจครับผมอยู่บ้านเจ มื้ออื่นหนองแถวหนองหานอำเภอหยังบุ มันบอกว่าเอออยู่แถวนั้นล่ะว่าซั่นไปงานกฐินครับมื้ออื่น อยากให้สี่หนุ่มมารวมตัวกันอีกครั้งก็อยากรวมตัวอยู่ครับเดี๋ยว ถ้ามีคอนเสิร์ตพู้นล่ะ ไม่แน่กะจะแบบทำอยู่ครับ ทำแบบเป็นไลฟ์ ไลฟ์แบบคอนเสิร์ตสตรีมคอนเสิร์ตจั่งซี้สิมีผู้เบิ่งอยู่ บัตรละแสนแปด อืมบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตบัตรละแสนแปดสิมีคนเข้าเบิ่งบ่ จัดอีกครับสนุกดีพะนะสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ ไปกฐินระวังด้วยนะครับครับผมครับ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  คนกันเองแสนเดียวพอโอ้เอาแสนห้าซะเอา ลดให้เต็มที่เอาบัตรละแสนห้าเอา สิไปไสบ่ได้ไปไสครับบ่ได้ไปไส แต่พรุ่งนี้จะไปงานกฐิน รอเด้อแต่คงสิบ่มีค่าบัตรเอาแพงโพดอุ้ยแสนเอาผมลดให้เอาแสนแปดแสนแปดแสนแปด เพลงเนื้อคู่เมื่อไหร่จะได้ฟัง ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละครับผม แบบฟรีคอนเสิร์ตแต่บางอันนี้อันนี้บ่รู้เพราะว่าค่าค่าใช้จ่ายในการอันนั้น เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แบงก์ก็ลงทุนไปหลายหมื่นครับลงทุนไปหลายหมื่นหลักหลายหมื่น มันต้องค่า ค่าเฮาอันนั้นอันนี้คือ เราไปช่วยนะครับทุกคนคือ ที่พวกผมไปหมู่กันนี่ก็คือเฮาบ่ได้เอาค่าตัวบ่ได้เอาหยังเฮาไปซอยหมู่ซื่อ แสนห้าแพงโพดลดอีกเนี่ยเอาแสนหนึ่งเอา เอาแสนหนึ่งก็ได้เอา นอนหานบ้านแม่เด้ล่ะเขาบอกว่าบ่ไกลหนองหานว่าซั่นดิ ก็สิแถวๆนั้นตั่ว พี่เมินหนูเมินหยัง บัดนี้ หวัดดีล่ะเขตหวัดดีครับหวัดดีครับ คนกันเอง ลดจักหน่อยแหน่ เออพู้นล่ะให้เบิ่งประเมินไม่อันนี้คือเราคุยกันไว้คร่าวๆครับเราคุยกันไว้คร่าวๆเพราะว่าเราก็บ่รู้เพราะว่า อ่าสิว่าจั่งใดครับด้วยความที่ค่าใช้จ่ายมันสูงเราก็บ่รู้เราประเมินเบิ่งก่อนว่าเออมันสิพอจัดได้บ่จั่งซี้นะ ผู้บ่าวเจไปไหนครับ อยากเห็นหน้า มันไปร้องเพลงอยู่หนองคายครับ แต่ว่าพากันอยากเฮ็ดอยู่ รู้สึกว่าสนุก อยู่กับเพื่อนแล้วสนุก บ่ว่าอยู่กับเพื่อนดอก ได้ร้องเพลงแล้วสนุก แม่นค่าบัตรหรือค่าดอง เอ้า ก็ค่าบัตรไง ก็มาซื้อเข้ามาแล้วก็เอาไปร้องให้ฟังอยู่บ้านเลย มาเอาไปร้องเพลงให้ฟังอยู่บ้านเลย สิได้ไปขายนามาซื้อบัตรละบาดนี้ โอ้ย อย่าไป อย่าขาย เอา นาหยัง โอ้ย หยังสิมาบ้าเป็นบ้าไปขายนา มาซื้อบัตรจำไว้ก่อน <laughs> หยอกหยอกหยอก ขายหยังคือแพงแท้ อุ๊ย ว่าสิเฮ็ดคอนเสิร์ตยังว่าแหม ว่าสิเฮ็ดแบบสตรีม LIVE คอนเสิร์ตแหม ค่าบัตรจักแสนหนึ่ง บ่ต้องไหว เอาผู้เดียว <laughs> เอาผู้เดียวเบิ่งผู้เดียว <laughs> มีคนซื้อเบิ่งบ่ บ่ขอหลายดอกขอผู้เดียวพอ ผมคือนานมาส่งทะละน้ำ แถมไก่น้อยคันแต่งแสนหนึ่งว่าติ โอ้ แสนแปดแถมหมูน้อยสองตัว โอเคบ่ อืม น่าสนใจอยู่เดะ แต่มักกินงัว มักกินเนื้อหลายกว่าหมูแหม บ่แม่นค่าดองลูกชายแม่พะนะ ใช่ครับ เครื่องเสียงดี เครื่องเสียงดีครับ เครื่องเสียงดี ระบบ ผมว่าเนี่ยระบบระบบเสียงดี แต่แต่แต่ต้องแบบปรับเรื่องอ่ามุมกล้องเรื่องคุณภาพของอ่าของวิดีโอของภาพหั่นล่ะ คุณภาพของภาพอะมันถ้าปรับปรุงได้แบบสิเป๊ะ เพราะว่าผมว่าระบบเสียงเขาดีนะ ระบบเสียงเขาดี ระบบเสียงโอเคอยู่ แถมเขาอยากสิสงสัยต้องจำนองแล้วล่ะค่าบัตรคอนเสิร์ต มื้อนี้บ่กินหมูกระทะบ่อ้าย บ่ครับ บ่บ่ มื้อนี้บักเจมัน มันเฮงมันเฮงมันเลี้ยงอันนั้นผมสั่งมาเลยอยากกินหยังหมอว่าซั่นสั่งไว้สั่งสั่งมาแล้วหมอก็ไปหนองคาย มันมีอิหยัง มีเอาไว้ให้กินตอนเบิ่งบอลพู้นล่ะ มีอ่า มีกุ้ง กุ้ง กุ้งอีกแล้ว กุ้งอีกแล้ว สวัสดีน้องเขตหายบ่สบายยังครับ ผมบ่แม่นได้บ่สบาย ผมพักผ่อนบ่พอซื่อ ถ้าวันไหนพักผ่อนไม่พอเสียงจะขึ้นจมูกมาก อันนี้ก็ขึ้นอยู่นะ แต่ว่ามันได้พักผ่อนแล้ว เสียงขึ้นจมูกนิดนึงมื้อนี้ กินข้าวบ่ยังยังครับยังครับยังครับ วันนี้แมนยูต้องชนะแม่นบ่ โอ้ยมันก็ต้องเป็นจั่งซั้น ของมักบ่แม่นแต่ลุงก็มักครับ อันใดผมบ่มักเนี่ยผมถามเนาะ แนวกิน ผมว่าผมมักเบิดเดะ อิหยัง ไล่กันทีมสองร้อยคันสามร้อยคนซื้อบัตรก็ได้หกแสนอยู่แล้วอิหยัง อิหยังงง หมายถึงว่า ไลฟ์ไลฟ์หมายถึงว่าอิหยังสองร้อยบัตรละสองร้อยสามร้อยคนจั่งซี้บ่เออสามพันคนจั่งซี้บ่โอ้ยไผสิมาเบิ่งล่ะครับมันหมอลำ ถ้างัวน้อยต้องแบ่งตับหวานคู่กันคนละครึ่งโอเคแจ๋วกินนำกัน กินนำกันเลย กินนำกันเลย บอลเตะจักโมงบอลเตะทุ่มครึ่งครับบอลเตะทุ่มครึ่ง มักทุกอย่างแซ่บซุอย่างเนาะ บัดยอดเพลงเมียกูเออท่าครับท่าก่อนท่าก่อนจักมายามใดพู้นล่ะ ตกลงแล้วเด้อแก้วงัวน้อยงัวน้อยงัวบ่เอางัวน้อยงัวน้อยมันบ่อิ่มงัวใหญ่งัวใหญ่ เอ้า เม้นบ่เลื่อนข้อยสิเว้านำผู้ใดบัดนี้ ข้อยมาชวนหมู่เจ้าเว้าข้อยบ่ได้มาเว้าให้หมู่เจ้าฟังเดะข้อยให้หมู่เจ้าน่ะชวนข้อยเว้าเดะล่ะ เพลงบักหล้าแต่งยามใดสิได้ฟังจักครับ น้ำยังทันได้อาบอยู่นี่ กินข้าวอยู่ซั้นเว้ามารอฟัง เว้าหยังก็ยังว่าข้อยให้หมู่เจ้าน่ะชวนข้อยไป ลง กอทมบ่ได้จักครับจัก อีกบ่โดนดอก เพลงบักหล้าแต่งยามใดโอ้อีเมนเก่าตอนนี้ อยากฟังแล้วเด้อล่ะ คนอย่างศิรสิทธิ์อาบน้ำดีโอ้ยก็ยังว่าอาบทุกๆเจ็ดมื้อ ออกตามคิวที่เพลงแม่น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  บ่อาบจักมื้อแล้วโอ้บ่อาบจักมื้อแล้ว เห็นไลฟ์ยามใดเอ้าขีดคือใส่แต่เสื้อขาวว่าติ คือกัน มีแต่คนมาเอ้า ผมใส่ไปแหมผมใส่เสื้อขาวไปคือเก่าเอ้ามึงบ่อาบน้ำบ่ว่าซั่นอาบแล้วกูบ่ได้มีเสื้อขาวตัวเดียวหั้นดอก เจ้าคิดเห็นจั่งใดกับคนที่เขาเหยียด คนอีสานเราอ้ายโอ้ก็ โอ้ยบ่บ่บ่เว้าหลายมันสิคร้านไปอันนั้น <laughs> บ่อยากดราม่าแค่บ่มักคำเว้าหมอซื่อ พรุ่งนี้ไปไหนมาก็ว่าอยู่พรุ่งนี้ไปไหนมานะ นุ่งขาวห่มขาวแม่นแม่นแม่น บ่บ่ให้ค่ากับคนนั้นนะครับคนที่เหยียดผมไม่เคยเหยียดที่จริงผมก็เอาแท้ๆเลย ผมก็เป็นคนเหยียดคือกันเดะแต่ว่าสิ่งเดียวที่ผมเหยียดคือขา <laughs> เหยียดขา เคยแต่เหยียดขาเท่านั้นล่ะ อ้ายกินข้าวแลงแล้วบ่ อ้ายกินข้าวแลงแล้วบ่ยังยังครับ สิกลับน้ำโสมมื้อใดจักกลับบ่ ทางกลับบ้าน จักจั่งใดเส้นใดเป็นเส้นใด จำบ่ได้แล้วล่ะ อยู่ตรงไหนของอุดร โอ้อยู่ทางบ้านจันทน์นี่ครับ สีขาวหรอไงไม่ ผมรู้สึกว่า ใส่สีขาวแล้วมันรู้สึก มันรู้สึกบ่รู้มันรู้สึกสบายสบายผมอะเป็นคนใส่ใส่เสื้อยืดนะแต่ว่ารู้สึกว่าใส่เสื้อขาวแล้วรู้สึกสะอาดสะอ้าน บ่รู้จักทางกลับบ้านแล้วรถซ่อมยังไงยังครับยังครับยังเอาไปซ่อมมื้ออื่นนี่ล่ะ คิดฮอดเด้อจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่นว่า